คนจีนนะครับเขาชอบทานหมั่นโถแต่คนไทยก็ชอบฝรั่งก็ชอบใครๆก็ชอบหมั่นโถครับวันนี้เราจะทำหมั่นโถครับแต่แน่นอนว่าหมั่นโถของเราจะต้องเป็นรสชาติและก็มีส่วนผสมของมันเทศด้วยนะครับดังนั้นเราจะมาทำตัวแป้งที่เป็นหัวเชื้อซึ่งเขาเรียกว่าสปันกันก่อนครับในการทำสปันนะครับเราจะต้องมีน้ำตาลนะฮะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนอาหารของยีสต์นะครับผมใช้ไม่เยอะครับประมาณช้อนชาครึ่งแล้วก็น้ำอุ่นๆอุ่นขนาดไหนอุ่นขนาดที่ว่ามือเราเนี่ยสัมผัสได้รู้สึกว่าไม่ได้ร้อนเกินไปนะครับแล้วก็คนให้ละลายครับ ละลายแล้วเราก็พักไว้นะครับในส่วนของยีสต์ เราใช้ทั้งหมดประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งครับผมใส่ลงไปในตัวแป้งเค้กเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำทั้งสองอย่างเนี่ยครับ มาร่อนให้เข้ากัน ยีสต์แล้วก็แป้งทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับตัวน้ำนี่เราไม่ต้องค่อยๆหยอดนะครับใส่ลงไปพรวดเดียวเลยฮะใช้ไม้พายคนก่อนก็ได้นะครับให้เข้ากัน เอาแล้วล่ะพอเขาเข้ากันประมาณนี้แล้วนะครับที่เหลือเราต้องใช้มือแล้วครับผม นวดให้แป้งสปันเข้ากันดีครับ พอเข้ากันดีเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ ผมเปลี่ยนมานวดต่อบนพื้นเรียบๆนะครับ นวดประมาณสัก สามถึงห้า นาทีแล้วกันครับให้เนื้อเขาเข้ากันดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำเจ้าตัวสปันของเราเนี่ยครับใส่ในถุงพลาสติกนะครับไม่ให้โดนอากาศฮะเอาไปทิ้งในที่ที่ อุณหภูมิไม่เย็นนะครับให้สปันขยายตัวขึ้นประมาณหนึ่งเท่าใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะสำหรับมันเทศบดนะครับที่เราจะมาใช้เป็นส่วนประกอบในแป้งโดตัวหลักนะครับเราได้มันเทศมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องนำไปนึ่งให้สุกซะก่อนครับ ปอกเปลือกนะครับ แล้วก็นำไปนึ่งครับ มันของเราสุกดีแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเราต้องเอามันมาบดครับในการบดมันนะครับเราจะบดให้ละเอียดเลยครับขั้นตอนแรกเราก็บดเหมือนมันฝรั่งทั่วๆไปนะครับ แต่เพื่อให้มั่นใจว่ามันบดของเราเนียนดีพลก็จะเอามาผ่านกระชอนรูทีอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะฮะมันที่ผ่านกระชอนออกมานะครับก็จะมีลักษณะที่เนียนขึ้นมากทีเดียวครับชั่งมันของเรานะครับให้ได้ตามน้ำหนักที่เราจะต้องการใช้ครับมาดูแป้งสปันกันฮะ นี่แหละครับที่พลบอกว่าสองเท่าหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่าเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งโดตัวหลักกันเลยดีกว่านะฮะก็มีน้ำนะครับ เราใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยครับ เกลือนี่เราใช้หนึ่งช้อนชาครับ ผสมให้เข้ากันครับพยายามคนให้น้ำตาลละลายเล็กน้อยนะครับจะละลายไม่หมดดีไม่เป็นไรครับในขณะเดียวกันนะครับตัวแป้งนะครับแป้งเค้กนะครับ ผงฟูครับผงฟูเราใช้เยอะนิดหนึ่งนะฮะประมาณสักสองครึ่งครับ ร่อนให้เข้ากันดีครับ ส่วนประกอบของน้ำเกลือและก็น้ำตาลนะครับใส่ตามลงไปเลยครับ มันเทศบดครับ แล้วก็เนยขาวครับผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอเข้ากันประมาณหนึ่งแล้วนะครับนี่ฮะเราก็กลับมาที่ตัวสปันของเรานะครับสปันของเราครับเราเด็ดลงไปเป็นอย่างนี้ครับก้อนๆนะฮะ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ พอเข้ากันประมาณหนึ่งนะครับ พลหยุดเลยครับ ที่เหลือเนี่ยเราใช้มือของเรานวดแล้วครับพลเปลี่ยนมานวดบนเขียงไม้นะครับ ในการนวดเนี่ยเราต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งนะครับเรานวดประมาณสิบนาทีครับเราจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้แล้วนะครับแป้งเนี่ยจะติดน้อยลงนะฮะแล้วก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนมากขึ้นดังนั้นมือเราเนี่ยครับเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุด สิบนาทีจริงๆนะครับเมื่อเข้าที่แล้วอย่านวดต่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลึงเป็นก้อนกลมๆนะครับ ถ้ากลมแล้วเราหยุดเลยนะครับ พอได้เป็นลูกกลมๆนะฮะคลึงเขานิดนึงครับไม่ต้องเยอะมากนะครับเสร็จแล้วก็ม้วนเป็นก้อนกลมๆครับ นะฮะ วางบนกระดาษ แล้วพลก็วางในลังถึงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในลังถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูนิดนึงแล้วกันนะครับตรงนี้อุปกรณ์ของผมหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนี่คือกระทะหรือเปล่าใช่ครับนี่คือกระทะครับแต่กระทะตัวนี้พิเศษมากเลยนอกจากจะทำจากสเตนเลสที่มีเนื้อดีแล้วเนี่ยนะครับด้านบนของเขายังสามารถมาประกอบเป็นลังถึงที่เอาไว้นึ่งได้ด้วยนะครับและในการพรูฟแป้งนะครับวันนี้ผมจะใช้การพรูฟแป้งแบบลัดขั้นตอนง่ายๆเลยน้ำในลังถึงเราต้องใส่ไว้เยอะๆนะครับตอนนี้น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าผมจะปิดไฟครับแล้วก็อาศัยไอร้อนที่มีอยู่น้อยๆเนี่ยนะครับ ให้แป้งโดค่อยๆขึ้นด้วยตัวเองนะครับปิดฝาไว้ครับแล้วเราก็จะพรูฟแป้งก่อนที่จะนึ่งเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับ หลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะครับ นี่นะฮะเราก็ดูนะครับตัวแป้งเขาก็จะพองตัวขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับหลังจากนี้ครับเราก็ปิดฝาลงไปครับ แล้วก็เปิดความร้อนสูงเลยครับ นึ่งหมั่นโถให้สุกดีเป็นเวลา สิบ นาทีครับ สิบ นาทีไฟร้อนเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วฮะหมั่นโถมันเทศของเราน่ารับประทานไหมครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะหมั่นโถมันเทศเนี่ย ทานยังไงทานเปล่าๆได้เลยนะครับรสของเขาเนี่ยค่อนข้างจะหวานทีเดียวหรือว่าอยากจะทานเป็นของว่างๆจะทานกับสังขยาก็ได้นะครับมาดูด้านในดีกว่าฮะว่าเนื้อเป็นยังไงบ้าง ว้าวกำลังร้อนทีเดียว นะครับ เนื้อด้านในสัมผัสกำลังดีเลยนะฮะ อืม นุ่มครับ แล้วก็มีรสหวานจากมันเทศด้วยครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูดีๆ ที่มีส่วนประกอบหลักคือมันเทศ หมั่นโถวมันเทศครับ